ไหนหมดลูกหลานนะ
ครับ ต่อไป
เอาเงินมา
Sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, vipākāniyā dhammā, anupādinnupādāniyā saṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikā sammāsavitakkārā dhammā, pītisahagatā dhammā, sukhasahagatā dhammā, upekkhāsahagatā dhammā, āsanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, ahetukā dhammā, bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, neva dassanaṃ bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, ācayagāminā dhammā, apacayagāmino dhammā, sekkhā dhammā, parittā dhammā, mahaggatā dhammā, appamāṇā dhammā, parittārammaṇā ปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจ
เดี๋ยวสำหรับปัจจัยเดี๋ยววางสกุลเสร็จแล้วเราก็จะได้ถวาย ตอนนี้ก็ลำดับขั้นตอนไปก่อนเนาะลำดับขั้นตอนวางสกุลซะก่อนให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ประเคนน้ำประเคนปัจจัยต่อไปนะครับ พร้อมไหมเอ่ย ตรงไหนยังไม่ถึงวางทับแล้วก็
ไปเรื่อยๆ
หลังข้างหน้าก็ได้ข้างหน้าข้างหลังได้น้ำ ครับหลังจากการถวายจตุปัจจัยไทยธรรม เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้เตรียมตัวกรวดน้ำรับพรต่อไปนะครับตอนนี้สำหรับท่านที่จะกรวดน้ำเตรียมน้ำไว้เลยนะครับเตรียมน้ำไว้เลยสำหรับพิธีการก็จะ รวบรัดเลยนะครับฉะนั้นเพราะว่าเราอารัมภบทมามากแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาเราต้องกระชับเวลาอีกนิดนึง วันนี้ได้แต่ บุญกุศลนี้ก็ให้คุณแม่ทองเพียรสุทธิที่ท่านได้รับสังขารไปต่อไปก็จะได้ขอกราบรัตนานิมนต์พระคุณเจ้า ให้พรต่อไปขอกราบรัตนานิมนต์ครับ
มณิโชติระโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี
ไปอยู่กับตะลิน
เดินไปเดินข้างหน้านู่นโวยข้างหน้า
อยู่กับตะลิน
ฌาปนกิจ สลายร่างของคุณแม่ทองเพียร สุทธิณ เมรุวัดปากดงสามัคคีธรรม พระเถรานุเถระทุกรูป กราบขอเข้ามาดวงวิญญาณของคุณแม่ทองเพียรผู้วายชนด้วยความอาลัยยิ่งเรียนท่านสวัยพิตรงกับวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 กระผมนายเสริมคงเพชรตำแหน่งรองนายกองค์การบริหาร ได้รับความเมตตา พิจารณาผ้าบังสุกุลผืนสุดท้ายและประชุมเพลิง พระครูนิเวศปทุมรักษ์เจ้าวาดวัดอรางามปทุมรักษ์ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ อันเวลาท้ายของท่านที่เคยสร้างสมไว้นั้นเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ และในวันนี้ทุกคนได้มาพร้อมกันณฌาปนสถานแห่งนี้เพื่อร่วมแสดงความรักความอาลัยในการจากไป อย่างนี้นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมเพื่อขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ชุดแรกที่ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลนั้นนำสมชายย้ำกุลกำนันตำบลทุ่งทองนั่นคือชุดพิเศษหรือว่าไต่เปิดที่เจ้าภาพได้เรียนเชิญเข้าไว้ ชุดที่สองเจ้าภาพได้เรียนเชิญ นางบังออนคงพายสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทอง นายบุญมีอนุธาตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทอง ชุดที่สองนายระมูลอูอินที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทอง นายสมจิตแจ็คจันทร์ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทองณที่ศาลาวัดปากดงเป็นเวลา3 คืน และเจ้าภาพได้จัดให้มีพิธีสวดพระอภิธรรมทุกๆคืนในเวลา 20 นาฬิกาตรง และท่านผู้มีเกียรติได้นำพวงหรีดมาแสดงความเคารพและไว้อาลัยในการจากไป ย่อมนำถึงความเศร้าโศกเสียใจมาสู่ต้องอำรารับลี้หนีไม่พ้น มาเยี่ยมโลกเพียงคู่สู้ทุกทง แล้วกลับตนทางเก่าของท่านที่เคยสร้างสมไว้นั้นเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ และในวันนี้ทุกคนได้มาพร้อมกันณฌาปนสถานแห่งนี้เพื่อร่วมแสดงความรักความอาลัยในการจากไปส่วนตำบลทุ่งทองนายไพโรจน์อินทเนตรสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทอง
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ชุดที่ 5นายรำพึงรักวัดเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทอง
ขออนุญาตนะครับ
นายสุชาติวังบุญศรี
ขออนุญาตนะครับ
รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทอง ชุดที่ 6 นายพิพัฒน์ผัดไทยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8ตำบลทุ่งทอง
ขออนุญาตนะครับ
ผู้ใหญ่มารีอูอินผู้ใหญ่บ้านหมู่ ที่5ตำบลทุ่งทอง ชุดที่7คุณสำเริงหมื่นสีเขียวอดีตข้าราชการบำนาญคุณ ธันลภาหมื่นสีเขียวก็งามความดีทั้งหลายทั้งปวงทางคณะเจ้าภาพก็ขอมอบให้กับท่านทั้งหลายเพื่อประโยชน์ในโลกเบื้องหน้าโน้นเถิดรวมกัน8คนดังนี้ 1. นายสริได้สมรสกับนางสำราญหมื่นสีเขียว 2. เจตหมื่นสีเขียว 4. นางทองเพียรสุทธิผู้วายชนสมรส นายบำรุงสมรสกับคุณนรุณเปี่ยมสูง 6. อาจารย์สำเริงสมรสกับอาจารย์สมทวิน หมื่นสีเขียว คุณแม่ทองเพียรได้สมรสกับคุณพ่อบำรุงชื่อเล่นคุณพี่น้อยสุทธิ ได้มาอยู่ที่บ้านปากดง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2511 และได้ช่วยกันสร้างฐานะจนเป็น คุณแม่ทองเพียรสุทธิได้มีอาการเจ็บป่วยด้วยโรคความดันเบาหวานไขมันและโรคหัวใจ ได้ทำการรักษาเรื่อยมา ตั้งแต่วันที่ 6 กันยายน นายธเนศสุทธิทำอาชีพค้าขาย บุตรคนที่สองนายพนัสสุทธิ ได้เสียชีวิตแล้ว บุตรคนที่สาม พระชำนาญสุทธิผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากดงสามพุทธองค์ ทรงสอนธรรมนำชีวี ปลื้มเปรมปีมีสุขสันต์นิรันดร ดินจะกบรบกายวายสังขาร ไฟจะผ่านเอาซากสิ้นสาบสูญ แต่ความดียังมีอยู่คอยค้ำคูณ คอยเทิดทูนแทนซากที่จากไปติดเตียงเป็นส่วนใหญ่ ทานอาหารไม่ได้ ครอบครัว ซึ่งมีคุณพ่อน้อยหรือคุณพ่อบำรุงพร้อมด้วยบุตร ได้ดูแลท่านเป็นอย่างดี จนเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2567 เวลาประมาณ 4 นาฬิกาจุด00 น.คุณแม่ทองเพียรสุทธิได้จากไปด้วยอาการอันสงบ สิริอายุได้ 73 ปี ต่อจากพระเถรานุเถระและสามเณร ต้องขอขอบคุณและขอสวัสดีทุกท่านครับ